สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวประจำวันของทางกีฬานครเคเบิลทีวีนะคะ กับดิฉันสุภาลินีแก้วคำลือค่ะ ข่าวแรกในวันนี้เราติดตามกันที่กิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดลำปาง มีผู้ใช้แรงงานและผู้ประกอบการเข้าร่วมกันเป็นจำนวนมากค่ะ ที่บริเวณสวนสาธารณะห้าแยกหอนาฬิกาอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง นายธานินทร์สุภาแสนผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เป็นประธานในพิธีเปิดกลวยถวายพระพร และกล่าวถวายราชสดุดี หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ เนื่องในวันแรงงานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในงานมีกิจกรรมการแสดงบนเวที เช่นการแสดงดนตรีเพื่อผู้ใช้แรงงาน การแสดงความสามารถต่างๆของผู้ใช้แรงงาน การประกวดธิดาแรงงาน การให้บริการของหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน กิจกรรมตรวจสุขภาพ การสาธิตประกอบอาชีพอิสระ การจำหน่ายสินค้าราคาถูกเพื่อผู้ใช้แรงงาน และการสร้างความปลอดภัยในสถานประกอบการเพื่อผู้ใช้แรงงาน จะไม่ได้รับบาดเจ็บและทุพพลภาพ และกิจกรรมการสร้างสุขให้กับผู้ใช้แรงงาน มีพนักงานรัฐวิสาหกิจ สถานประกอบการ บริษัท ห้างร้านต่างๆในจังหวัดลำปาง เข้าร่วมงานประมาณ ห้าร้อย คน งานนี้กระทรวงแรงงานร่วมกับหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันจัดขึ้น เพื่อแสดงถึงความสำคัญของผู้ใช้แรงงาน ซึ่งเป็นทรัพยากรสำคัญในการสร้างความเจริญก้าวหน้า และพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ โดยเฉพาะผู้ใช้แรงงาน ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญ มีบทบาทขับเคลื่อนด้านเศรษฐกิจ ทำให้ประเทศได้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง และเปิดโอกาสให้ผู้ใช้แรงงานและผู้ประกอบการ ร่วมกิจกรรมเฉลิมฉลองในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมของทุกปีค่ะ ชาวบ้านร่วมงานบุญประเพณีสรงน้ำพระธาตุนะคะ เพื่อสืบสานประเพณีที่ดีงามค่ะ บรรยากาศภายใต้วัดหลายแห่งในจังหวัดลำปางต่างคึกคักคลาคล่ำไปด้วยแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่พร้อมใจกันมาร่วมกันทำบุญ เนื่องในเทศกาลสรงน้ำพระธาตุประเพณีแปดเป่ง ซึ่งจะตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก ของทุกปี และในปีนี้ตรงกับวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และที่วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม พระอารามหลวง ตำบลเวียงเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง พุทธศาสนิกชนจำนวนมาก เข้าร่วมพิธีสืบชะตาหลวง งานประเพณีไหว้สาสรงน้ำ พระบรมพระธาตุดอนเต้า ปูชนียสถานที่สำคัญของจังหวัดลำปาง เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งวัดนี้เคยเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระแก้วมรกตที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม กรุงเทพมหานคร และเป็นสถานที่กำเนิดพระเจ้าแก้วดอนเต้า พระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลำปาง โดยมีพระราชจินดานายก เจ้าคณะจังหวัดลำปาง เป็นประธานในพิธีสืบชะตาในครั้งนี้ เพื่อสืบสานประเพณีที่ดีงามที่สืบทอดกันมาให้ยั่งยืนสืบไป นอกจากนี้วัดอีกหลายแห่งได้ร่วมกันจัดพิธีสรงน้ำพระธาตุขึ้นอีกด้วย ถือเป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบทอดกันมายาวนาน ซึ่งในหลายพื้นที่เรียนภาษาท้องถิ่นว่างานแปดเป่ง ซึ่งจะมีกิจกรรมต่างๆมากมาย รวมทั้งการจุดบั้งไฟ เพื่อที่จะขอฝน เนื่องจากเข้าสู่ฤดูกาลทำนากันแล้ว ซึ่งปัจจุบันจะหาดูได้ยากสำหรับการจุดบั้งไฟ เนื่องจากมีชุมชนขยายตัวกันมากขึ้น หากจุดขึ้นไปบนฟ้าก็จะตกลงมาเป็นอันตรายได้ จึงมีการหยุดกิจกรรมการจัดบั้งไฟไปแล้วหลายชุมชนเพื่อความปลอดภัย แต่จะหาดูได้จากชุมชนนอกเมือง หรือตามชนบทที่ยังมีการจุดบั้งไฟเพื่อสืบสานประเพณีที่ดีงามกันต่อไปค่ะ ภายในวันเดียวกันนะคะ พบแผ่นดินไหวสองจังหวัดของทางภาคเหนือค่ะ นายธินกรทาทอง ผู้อำนวยการสำนักงานธรณีเขตหนึ่งลำปาง รับผิดชอบพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ เปิดเผยว่าสำนักงานเฝ้าระวังแผ่นดินไหว กรมอุตุนิยมวิทยา ได้รายงานว่าเกิดแผ่นดินไหวในระดับขนาด หนึ่งจุดแปด เมกนิจูด จุดศูนย์กลางอยู่ที่อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา ความลึก สอง กิโลเมตร และก่อนหน้านั้นได้เกิดขึ้นที่อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย เกิดแผ่นดินไหวขนาด หนึ่งจุดหก แมกนิจูด ความลึก สาม กิโลเมตร คาดว่าเกิดจากแขนงของรอยเลื่อนเล็กๆที่อยู่ชั้นใต้พื้นดินขยับตัว ซึ่งเชื่อว่าไม่ได้เกิดมาจากรอยเลื่อนหลัก เป็นเพียงการขยับตัวของรอยเลื่อนเล็กๆเท่านั้น การเกิดเหตุแผ่นดินไหวในครั้งนี้ยังถือว่าไม่รุนแรงถึงขั้นเป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สิน และจากการตรวจสอบแล้วยังไม่มีรายงานความเสียหายเข้ามาแต่อย่างใด ในขณะเดียวกันการเกิดแผ่นดินไหวเล็กๆ หรือต่ำกว่า สาม แมกนิจูด ถือว่าเป็นผลดีที่รอยเลื่อนหลักและรอยเลื่อนแขนงต่างๆ มีการทยอยปล่อยพลังงานออกมาไม่เก็บพลังงานสะสมไว้มาก มิเช่นนั้นอาจจะเกิดการปล่อยออกมาในระดับที่รุนแรงขึ้นได้ในส่วนของแผ่นดินไหวที่มีขนาดความรุนแรงนั้น เกิดจากการปล่อยพลังงานออกมา ระหว่างการเลื่อนถลายอย่างรวดเร็วไปตามรอยเลื่อนรอยเล็กๆ และตามแนวตะเข็บรอยต่อระหว่างเปลือกโลก เป็นการแปรสันฐานสองแผ่น เรียกว่ารอยเลื่อนแปรสภาพขนาดใหญ่ค่ะ รถเก๋งชนกับต้นไม้โชคดีที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยค่ะ เมื่อเช้าตรู่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พันตำรวจตรีประภากร ทะชมพู พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองลำปาง ได้รับแจ้งเหตุว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์เก๋งเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ข้างถนนซุปเปอร์ไฮเวย์สายลำปางเชียงใหม่ ณ บริษัท พี เอ คอนกรีต บ้านปงแสนทอง ตำบลปงแสนทอง อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง จึงเดินทางไปตรวจสอบ พร้อมกับสมาคมกู้ภัยเมืองลำปางในที่เกิดเหตุพบรถยนต์เก๋งฮอนด้าหมายเลขทะเบียน ขอไข่ลอลิง เจ็ดศูนย์สองสอง เชียงใหม่ พุ่งชนกับต้นไม้สักที่อยู่ข้างถนน จนทำให้สภาพตัวรถด้านหน้าเสียหาย ยางหลังแตกตกลงไปในป่าข้างทาง ใกล้กันมีเจ้าของรถที่รอดตายราวปาฏิหาริย์และได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย ทราบชื่อต่อมาชื่อนายสุริยาวงศ์สุวรรณอายุ ยี่สิบเก้า ปี เป็นชาวอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าก่อนเกิดเหตุได้ขับรถออกมาจากบ้านเพื่อนกำลังจะเดินทางกลับบ้านที่อำเภอห้างฉัตรแต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุเกิดอาการหลับในไม่รู้ตัวรถจึงเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ดังกล่าวค่ะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปชมสินค้าของทางภาคใต้กันนะคะ ในงานมหกรรมพาณิชย์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสินค้าภาคใต้สู่ทางภาคเหนือที่จัดขึ้นที่จังหวัดลำปาง จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานมหกรรมพาณิชย์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสินค้าภาคใต้สู่ภาคเหนือครับ ผมท็อปเปอร์กฤษดาถาบัญชาครับ
ดิฉันนางสาวณัฐนีหอมจันทร์ค่ะ
วันนี้นะครับผมเราจะพาทุกท่านไปตะลุยนะฮะกับงานที่ยิ่งใหญ่มากๆของพี่น้องชาวลำปางนะฮะซึ่งเป็นงานนำสินค้าจากภาคใต้มาจำหน่ายสู่พี่น้องทางภาคเหนือครับ
ค่ะ
ซึ่งงานยิ่งใหญ่ขนาดนี้จะจัดขึ้นได้ต้องขอขอบคุณเลยครับ
ค่ะสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพัทลุงค่ะ และก็อีก สิบสี่ จังหวัดของทางภาคใต้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้คุณส้มโอพร้อมหรือยังครับที่ไปตะลุยกับเรา
พร้อมแล้ววันนี้ดิฉันแต่งตัวมาเต็มที่เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านค่ะไปเยี่ยมชมบรรยากาศภายในงานว่าจะคึกคักขนาดไหนนะคะ ไปเลยค่ะ
ที่เราจะพามาคือกลุ่มชาชักชายแดนจากจังหวัดสตูล
นอกเหนือจากชาชักค่ะ ก็ยังมีกาแฟ
ครับ
มีโกโก้ มีนม
โอ้โห
เยอะมากมายเลย สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีครับ
ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ ลองทานหรือยังคะ ลองชิม
ลองแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ลองแล้ว
ค่ะ
รสชาติ
รสชาติดีค่ะ
ดีมากนะครับ
ปกตินี้เคยได้ทานชาชักบ่อยไหมคะ ไม่เคยได้ทานเลยนะคะ
เป็นคนลำปางไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ มาอยู่นานแล้ว
ไม่ใช่
อ๋อมาอยู่
อ๋อมาจากที่ไหนครับ
เอ่อ คนจังหวัดนนท์
จังหวัดนนท์แต่มาอยู่ที่ลำปาง วันนี้ดีใจไหมฮะที่ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดพัทลุงฮะมาจัดกิจกรรมดีๆที่ลำปางครั้งนี้ครับ
ดีใจค่ะ มาบ่อย ๆ
มาบ่อยๆนะ
มาบ่อยๆ
วันนี้ทานชาชักเป็นอ่าเมนูแรก
ชาชาเลยค่ะ
อ๋อชา
เมนูแรกของที่นี่
อ๋อ
อ๋อ เพิ่งเคยได้ลองทานเนาะ อร่อยแล้ว
เพราะว่าต้องเข้า
ครับ
ทานโชว์เลยค่ะทานโชว์ตากล้องเลย
คิวทุกอย่าง ทานโชว์เหรอ
ครับ
อืม
อืม อร่อย
อืม
ขายดีขนาดนี้นะครับผมมาออกงานพาณิชย์อย่างนี้บ่อยไหมครับพี่ บ่อยใช่ไหมครับ ปกติก็ขายดีทุกครั้งที่ไปออกใช่ไหมครับ อืมแล้วถ้าครั้งหน้ามีโอกาสไปออกงานพาณิชย์อีกจะไปไหมครับ
ไปครับ
ที่ไหนเราก็ไปใช่ไหมฮะเหนือกลางอีสานใต้ไปหมด
ไปหมด อยากให้ทางกระทรวงพาณิชย์ มีงานอย่างนี้บ่อยๆครับผมเพราะว่าสินค้าชาชักที่อยู่ตามท้องถิ่นชายแดนอาจจะได้มีโอกาสมาขายตามต่างจังหวัดครับผมฝากกระทรวงพาณิชย์ด้วยครับว่าอยากให้มีการจัดงานในในห้างครับเพราะว่าภายในห้างมีกำลังซื้อดีมากครับผม
อ่า
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปร้านอื่นกันต่อค่ะ
ครับโอ้โหเราเดินกันเพลินเลยครับมาที่ตรงนี้นะครับเป็นซาลาเปาทับหลีโอ้โหคิวฮะยาวมากคุณส้ม
ค่ะ ไปดูเลยค่ะนะ
นะฮะยืนรอนานหรือยังครับคุณพี่ครับ
นานแล้ว
นานแล้วมาจากที่ไหนครับ
ปังเป็นคนลำปาง
มาจากที่ลำปางทำไมถึงเลือกที่จะยืนรอซาลาเปาทับหลีครับ
อร่อยดี
อร่อยปกติเคยเคยทานใช่ไหมฮะทับหลีของทับหลีเคยทานไหมครับ
ยังไม่เคยแต่ว่า
ไม่เคยแต่ว่าอยากลองทานเพราะว่าเห็นแถวต่อยาวเยอะเมื่อวานนี้ขายดีไหมครับ ขายดีทุกวัน เอ่อ ขายดีเนี่ยเคยเคยนับไหมครับผมว่าซาลาเปาขายได้วันหนึ่งกี่ลูก ประมาณกี่ลูกครับแต่ละวัน สามพัน สามพันสี่พันลูกโอ้โห ไม่ธรรมดานะฮะสำหรับซาลาเปาทับหลีจากร้านเจ๊ติ๋งจากจังหวัดระนองครับโอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้โหหลากหลายมากนะคะ
เป็นยังไงบ้างครับมาที่นี่
ดีมากเลยค่ะ เพราะลูกค้าลูกค้าที่นี่ตอบรับดีมากค่ะ
ได้
มีกำลังซื้อค่ะ
โอ้โห
ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอยู่ในห้างเนี่ยลูกค้าค่อนข้างที่จะอ่าเข้าใจในส่วนของผลิตภัณฑ์ แล้วก็ทำให้ยกระดับของสินค้า แล้วก็ราคาได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ครับปกตินี้ร่วมงานพาณิชย์เป็นประจำอยู่ไหมครับ
ใช่ค่ะร่วมงานกันเป็นประจำค่ะ
มีกิจกรรมไหนบ้างครับผมที่พี่ประทับใจมากๆกับกระทรวงพาณิชย์ครับ
ค่ะก็คือการ อ่าการ matching product ค่ะเพราะว่าเราเคยไป matching product กับกระทรวงพาณิชย์เนี่ยหลายที่ด้วยกันแล้วก็ในอนาคตเนี่ยก็อยากให้ทางกระทรวงพาเราไปยังต่างประเทศเพื่อเราจะได้ไป matching product กับชาติต่างๆค่ะ
ครับ
คืออยากให้ทางกระทรวงเนี่ยพาเราไปออกบูธในที่ต่างๆเช่นวันนี้ที่มาออกบูธอยู่ใน
ครับ ครับ
ในสถานที่นี้ก็คือที่เซ็นทรัลเนี่ยนะคะลูกค้าเนี่ยให้ให้รับการตอบรับที่ดีแล้วก็เป็นการเปิดตลาดแนวใหม่ซึ่งทางกระทรวงอื่นๆยังไม่เคยทำเพราะตัวเองเนี่ยเคยทำงานร่วมกับกระทรวงพัฒนาชุมชนนะคะกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาแล้วก็กระทรวงอื่นๆอยู่แล้วแต่การมาออกบูธแล้วก็จัดกิจกรรมในห้างอย่างเงี้ยกระทรวงอื่นๆยังยังยังไม่ได้ริเริ่มทำเช่นกับกระทรวงพาณิชย์
ครับ ครับ เดินกันมาเรื่อยๆครับตอนนี้ยังไม่เหนื่อยนะฮะมาอยู่ที่รัศดาไข่มุกจากจังหวัดภูเก็ตใช่ไหมครับคุณส้ม
ใช่แล้วค่ะวันนี้ก็มีเครื่องประดับนะคะที่มาจาก
ครับ
ภูเก็ตโดยตรงนะคะมีทั้งไข่มุกนะคะเอามาแปรรูปทำเป็นสร้อยเป็นแหวนเป็นกำไลข้อมือนะคะสำหรับสุภาพบุรุษและก็สุภาพสตรี
ใช่ฮะ ใช่ครับ โอ้โหฮะ การจำหน่ายเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีครับดีดีถือว่าการตอบรับที่ดีมาก
ได้รับการตอบรับ
ค่ะ
นะเพราะว่าหนึ่งที่มานี้ทั้งหมด สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ของเรา
ค่ะ
ที่เป็นทะเลอันดามัน
ครับ
อ๋อค่ะ
ที่นำเครื่องประดับมุกที่ว่าเป็นของแท้จากทะเล แล้วเราก็เอาตัวอย่างบางคนก็ไม่เคยเห็นนะครับว่า
อ๋อค่ะ
เนี่ยของแท้มันเป็นยังไง
อืม
อันนี้คือ
อันนี้ก็คือเปลือก
ครับเนี่ยที่เป็นเม็ดนี่คือ
ของ ไข่มุก
ครับ
ไข่มุก นะครับเนี่ยที่เป็นน้ำลายของหอยที่สร้างขึ้นมามาเป็นเม็ดไข่มุก
ค่ะ ค่ะ
ขอเชิญมาเที่ยวชมราคาจะไม่แพงนะครับ
ครับ
ของเรานี่ถือได้สินค้านี่มีคุณภาพ
ครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งอาหาร เครื่องใช้ นั่นทั้งเสื้อผ้า
ค่ะ
ทุกชิ้น ถือว่าผู้ประกอบการมาเองโดยตรงเลย
ครับ ใช่ครับ
นั่นไม่ได้ผ่านคนกลางทั้งสิ้น
ครับโอวาโอวาน้องสาวเอ๋ย
สวัสดีค่ะพี่บ่าว
โอ้โหนะครับผมมาที่ลำปางนะครับผมยังมีโอกาสนะฮะ
ได้เล่นหนังตะลุง
เล่นหนังตะลุงนะ นะฮะเรียกว่าเป็นโอกาสดีจริงๆนะครับผมสำหรับพี่น้องชาวลำปางนะครับผมที่จะได้ของที่ระลึกที่เป็นของใต้และเป็นเอกลักษณ์มากๆนะฮะที่ เป็นของที่มาจากจังหวัด
นคร
นครศรีธรรมราชนะนะฮะ
ดิฉันเห็นแบบไม่ว่าแค่เฉพาะเด็กนะคะที่ตื่นตาตื่นใจแบบเด็กๆสมัยใหม่บางคนอาจจะไม่ทราบว่าเอ๊ะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาเล่นกันเป็นยังไงบ้างคะมาจัดงานที่
ครับ ใช่ฮะ ครับ
อืม
อ่าลำปางนะคะ
พี่มาลำปางครั้งแรกก็ประทับใจนะรู้สึกว่าดีค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าลูกค้าที่นี่เขาบอกว่าเป็นสินค้าที่แปลกไม่เคยมาค่ะ แล้วก็ได้รับการต้อนรับดีมาก
อืมค่ะ ค่ะเป็นการจัดงานครั้งแรกกับทางกระทรวงพาณิชย์หรือเปล่าคะ
พาณิชย์พี่ก็มาหลายครั้งแล้วแต่ว่าลำปางนี้ไม่เคยมาค่ะมาครั้งแรก
ก็คือร่วมงานกับทางกระทรวงพาณิชย์บ่อยอยู่แล้ว
ค่ะบ่อยก็อยากออกงานเรื่อยๆค่ะต้องสั่งต้องบอกเจ้าหน้าที่ไว้ <chuckles>
อยากให้จัดกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆไหมฮะ
แบบนี้บ่อยๆค่ะถ้าตามห้างเนี่ยคือจะมีลูกค้าตอบรับดีมากสนใจด้วยค่ะ
ครับ ครับ
ถ้าออกตามห้างบ่อยๆก็ดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลุงอะไรคะคุณลุงอะไรคะ
สวัสดีครับ วันนี้คุณลุง คุณลุงชื่ออะไรครับ
ชื่อสมปองครับ
คุณลุงสมปองมาจากที่ไหนครับ
ปอ
ผมมา จากแม่เมาะ
มาจาก
แม่เมาะ
แม่เมาะ วันนี้ได้อะไรมาบ้างครับ
ก็ซื้อผม
อนุญาตแกะรื้อดูเลยนะคะ
เอ่อได้ได้ครับได้ครับได้ครับ
ซื้อไปทานเองหรือว่าซื้อไปฝากคนที่บ้านคะเนี่ย
ซื้อทานด้วยแล้วก็ไปฝากเขาด้วย
อืม
แต่นี่ขนมมันมีฮะ
ทราบ ทราบข่าวการจัดงานนี้ได้ยังไงอะคะ
ก็ดูใน
มาดู
ทีวีไง
อืมดูในทีว
ดูในทีวี
ี
ครับ
มีการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องไหนบ้างครับดูเห็นช่องไหนฮะ
ผมผมรู้จากช่องสามเนี่ยสรยุทธ์เนี่ยมันออก
ช่องสามอ่าคุณสรยุทธ์อ่านะฮะจากรายการเรื่องเล่าเช้านี้
อ่า อ่าใช่ ใช่ใช่
นะครับผมที่ประชาสัมพันธ์
ใช่
นะฮะ
ก็เลยมาค่ะ
ครับ
ครับ
อ่ามาเดินงานลักษณะนี้บ่อยไหมครับคุณพี่ครับ
ค่ะ
ก็ถ้าเวลาสมมติว่าเขาจัดใหญ่ๆก็จะมาจะจัดดูแล้วว่าเออหน้า สินค้าเขาอะไรอะเยอะก็จะมาค่ะ
แล้วทราบข่าวได้ยังไงอะคะทราบข่าวการจัดงานได้ยังไงคะ
งานนี้
อ๋อนี่เหรอคะ ก็จากอะไรอะวิทยุแล้วก็จากป้ายต่างๆ
อ๋อเห็นป้ายก็เลยมาแล้วพอมาในงานแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะสินค้าเราเยอะแยะหลากหลายไหม
เยอะค่ะคราวนี้เยอะเยอะมาก
เยอะมาก
ค่ะ นอกจากของทางใต้แล้วก็มีของทางเหนือเสริมด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นคุณส้มโอนะฮะเพราะว่างานของเรามีมากกว่า สองร้อย บูธด้วยกันนะฮะสำหรับงานมหกรรมพาณิชย์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสินค้าภาคใต้สู่ภาคเหนือนะครับ
สู่ภาค ใช่ค่ะ
งานของเราก็จะมีไปจนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคมต้องขอขอบคุณนะครับผมสำหรับสำนักงานพาณิชย์
จังหวัดพัทลุง
จังหวัดพัทลุงนะฮะที่ได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นครับ
และก็ ใช่ค่ะแล้วก็อีกสิบสี่จังหวัดของทางภาคใต้ด้วยนะคะที่ได้มาร่วมกิจกรรมนะคะทำให้สินค้าของทางภาคใต้นะคะได้มาจำหน่ายกันถึงลำปางตรงนี้ด้วย
ครับเรียกว่างานนี้ได้ประโยชน์ทั้งผู้ประกอบการและผู้ซื้ออย่างยอดเยี่ยมทีเดียวครับ
ค่ะ
ครั้งหน้านะครับผมถ้ามีกิจกรรมดีๆแบบนี้เราจะมาบอกทุกท่านแบบนี้อีกครับสำหรับวันนี้ผมและคุณส้มโอต้องลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
ค่ะและทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวภายในจังหวัดลำปางค่ะสำหรับวันนี้เวลาของข่าวก็ได้หมดลงแล้วดิฉันและทางทีมข่าวต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ